รวย นี่ถ่ายคลิปใหม่ไลฟ์นะไลฟ์ไหม มาขับรถมา
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารที่เคารพ
ขอโทษครับ
ขอโทษใครใคร ขอโทษใคร
ให้รู้แล้วขอโทษครับ
รวย
ขอโทษครับ
รวย
สวัสดีครับ
สวัสดีรวย ถนน น่ากลัวมาก หลานเล่นสนุก กลัวเมารถเลยหลอก ให้หลานหัวเราะหัวเราะเลย
ขับรถช้าๆระวังช้างป่า
ยายช้างทำไง
สวัสดีครับ
<laughs> ช้างไม่ออกหรอกฝนไม่ตก
อันนี้ด่านที่หนึ่งใช่ไหม
เออใช่เดี๋ยวพอลงเขาไปแล้วอ่ะถึงจะขับ
ให้เราไปก่อนคันนั้นต้องหยุดค่ะ เจอช้างทำไง
สวัสดีครับ
เจอช้างทำไง
รวย
เจอช้างทำไง
รวยรวย
เจอช้างทำไง
รวยรวย อัดเสียงไว้อย่างเดียว
เสียงบ้าเลย ทำไมไม่มีกระจกอ่ะ
ถ้าหนูมาขับ
ขอโทษครับ
ขอโทษสวัสดีครับ
<laughs> เจอช้างทำไง
รวย
ลุงอย่ามาเสแสร้ง
ทำไมอะ
แกล้งทำเป็นดี
ใส่นาฬิกาดิ
น่าต้องบอกก่อนว่าเจอช้างทำไง
คุย
เจอช้างทำไง
รวย
ขอโทษครับ
คุย
ขอโทษอีกที
รวยรวยรวยคุย
สวัสดีครับ พูดสวัสดีก่อน
นี่อัดเสียงไว้อะ
พูดสวัสดีก่อน
สวัสดีคุย
หลักฐานเต็มเต็ม
อะไรเสียงคนอื่น
ไม่ได้เสียง
ดัดเสียงเก่งนะเรา
รถนี้คันนี้มีสองคน เพราะว่าตอนเดียว
ระวังจะลงเขาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
หมา หมาป่า
หมาป่า <laughs> มาปล่อย ลุงขับช้าๆดิหนูถ่ายไม่ทันเลยอะ
ทำไมเขามาปล่อยอะ
เพราะว่าตรงนั้นมีคนมาไหว้ไง
กินของ
ทูจ้าทำไง
สวัสดีครับ รวยรวย